โอ้ย
ปวดหัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ hello hello
ผมบอกเขาไปตั้งแต่แรกแล้วเว้ยผมจะมาไลฟ์ตอนสองทุ่ม
อ๋อเหรอ
บอกไว้ตั้งแต่ทุ่มครึ่งเอ้าก็มึงพูดอยู่เนี่ย
พี่ไม่บอกผมอะ ผมไม่ได้รู้ผมก็เล่นไลฟ์ทำไมให้ผมไลฟ์ด้วยไม่ได้เหรอ ทุกคนครับพี่
ก็มาไลฟ์กับผมดิ
ผมไลฟ์กับพี่โบนัสไม่ได้นะครับเขาแบบไม่ยอมให้ผมไลฟ์
อย่าตีกันลูก
โหไม่ยอมให้ผมไลฟ์อะไรคุณจบไลฟ์แล้วเนี่ย
เนี่ยก็คุณไม่ให้ผมเนี่ย <laughs> เอางอนงอนงอนทุกคนผมไปก่อนนะครับผมปิดไลฟ์ก่อนนะ
ไปทำไมได้เลย
ไปไลฟ์ด้วยกันเลยได้ได้ได้
อย่าหาเรื่องเนาะ อย่าหาเรื่องเนาะ มาอยู่ตรงนี้แหละเห็นกูทั้งสองอ่ะ
เสร็จแล้วที่
ไปพี่แบงค์สวัสดีคุณผู้ชมไปก่อน
สาวภูค่ะ
เช็ดกล้องก่อน
สาวภูหายนี่มา
เห็นทุกคนเนาะโอเค
สาวภู
ผมผมมาไลฟ์ด้วยกันแล้วครับ
หา ถุงมาหน่อยจะใส่กาแฟกลับไปให้
โอ้
โบนัสไลฟ์เลยไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ
หันมาทางนี้ก็เจอคนนี้หันมาทางนี้ก็เจอคนนี้ อะไรกันเนาะ กาดมาสักสักสักอันแม่กาด
เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
เออกาดไลฟ์เปล่า
เอ
การทวิตเต่
อ๋อกาด
อสองทุ่มสักสองทุ่มสิบห้าเนาะ
อร์สิ
กาดกาดมาไลฟ์แต่สิมาเอา
สวัสดีครับ
อ๋อถ่ายนะ
เรือผี Triple B ครับเรือ Triple B
ตลกอ่ะ
แล้วก็ไม่คุยอะไรนะไม่พูดอะไร
ไม่คุยอะไร
อ๋อขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ
ก็แค่อยากไลฟ์แบบไม่มีอะไร
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ผมจะมา
ก็ถ้าดูเครื่องนี้ก็จะเจอผมกับอันนี้นะครับแต่ถ้าดูเครื่องนี้ก็จะเจอ
ใช่ใช่ ผมก็อีกครึ่งหน้า
ก็จะเจอผมกับพี่โบนะครับ
คุณก็เอาหน้าเข้ามาดีคุณก็เอาหน้าเข้ามาดี
วันนี้ผมจะมาในคอมคอนเทนต์ที่ว่า
อ่าคุณเอาของผมไปไลฟ์ผมไลฟ์ของคุณ
เออ
ตาย
อ่า
ตาย
นี่มันคอนคอนเทนต์อะไรครับเนี่ยทุกคน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโบนัสธนเดชพิพิสุขนะครับผม
ขอบคุณครับเนี่ยผมได้ของขวัญเลยผมมาใช้ของคุณเนี่ย
เป็นไงวันที่สิบสี่
ผมได้ของขวัญเลยนะเมื่อกี้
ในของขวัญ
หมีเนี่ยมีคนให้หมีมาหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ยส่งน้องหมีคุณ นัตตาทาวิชาอะไรไม่รู้สักอย่าง
ไมาแต่ตอนตอนที่ผมไลฟ์หน้าตัวเองอ่ะได้นี่นะม้าหมุนนะ
ม้าหมุนอะไรคุณมั่ว
สวัสดีครับทุกคนโหก็
ว้าว so cute thank you
จะมาขอบคุณนะครับที่ช่วยกันปั่น
ป้าย ยำเดสกา
เข้ามาดิเข้ามากล้อง
เลิศว่า ต้องไปกินแล้วล่ะ
กูไปหาถุงมาใส่
ไปกันไหม
แต่แบบกล้องกล้อง
แกงเก่งเวอร์ผมไม่ได้แกง
กล้องใน TikTok มันจะแบบมีความ
ไปเออแถวๆมาบนคลองเลยตรงไปทางทางที่จะไปเยาวราชครับ
ไม่หกสิบ เอฟ พี เอส อ่ะ อันนี้มันจะแบบ smooth กว่า
ไอจีมันสมมติเหรอ
เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆพัฒนา
อันนี้กูใส่ฟิลเตอร์
ฉันกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนิดนึง
ใช่ นี่ก็มี
กินข้าวยังกินแล้ว
แล้วเราเราไม่ได้ไปแล้วมั้งเนี่ยกองพี่พศเนี่ย
ใส่ ปัดไงปัดเอา ของเราเลือกเอา
ไปไหมอะอยากไปอ่ะ
How are you?
โอลาพรีเซตบาร์
I'm fine. I'm great.
ฮัลโหลค่ะ
ใช่
How are you?
ไอ้ฝ้าย
จะโทรมาตอนนั้นบอกจะโทรบอกว่า
นุ่นบอกคุณนุ่นนุ่นบอก
มีคนบอกว่าสงสารแบงค์จีครับ
แล้วเขาก็ไม่ลุกอ่ะครับแบงค์เกียร์
ผมก็นั่งก่อน
ตอนนี้อยู่ออฟฟิศ
ผมก็นั่งตรงนี้ก่อน
แบงค์จะไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ยเขาถาม
พวกคุณสองคนอ่ะมาทำอะไรตรงนี้ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วของฉันอ่ะ
Hi from Gen Hi
แบงค์แบงค์หรือแบงค์แบงค์บอกเขาดิแบงค์แบงค์
ก็แบบ
แบงค์แบงค์
แบงค์แบงค์หรือแบงค์แบงค์
ก็ได้หมดแหละครับ
ก็ดูจาก TikTok คลิปล่าสุดผมนะครับก็น่าจะรู้ว่าเป็นแบงค์
แบงค์แบงค์อะไรครับ
ว่า
บัตรจุกอยู่หน้านะครับผม
พูดไปเรื่อย
สวัสดีครับพี่พีชสวัสดีครับ
อยากพูดอะไรก็พูด
นี่ก็อวยตัวเองแล้วนี่ก็ด่าด่าเขา
อันนี้อันนี้ผมอวยตัวเองนะครับส่วนอันนู้นเขาด่าผมอยู่
ไลน์ทีวีพวกนี้แต่สีน้ำเงินได้ไหมบัส
คอมเมนต์คอมเมนต์ล่าสุดก็คอมเมนต์ล่าสุดก็มาว่าผมว่ารำคาญครับดูดูผมผมลงแบบปกติเลยเขามาว่าผมอะ
โบแบงค์นะครับโบแบงค์ เมื่อวันนี้วันนี้พี่พิธีกรใน อี เอฟ เอ็ม เขาถามว่า
จินได้ปะเนี่ยจินได้ครับ
พี่พิธีกรเขาถาม
ไม่ไม่
เดี๋ยวเข้าไปออฟฟิศ
ว่าโบแบงค์ได้ไหม
เอามาเผื่อสักสามชุดได้ไหม
มาเลย
พี่
ฮะ
สามตัว
พิธีกรอี เอฟ เอ็ม อ่ะไม่ใช่พิธีกรนะเขาเป็นดีเจพี่ดีเจเขาบอกว่าเป็นโบแบงค์ได้ไหม
หูเผื่อมา
ไม่ได้
บอกได้ครับ
ไม่ได้ ใครให้ใครให้ได้ไม่ได้
เพราะ เพราะหลังๆคุณเริ่มสาวอ่ะ
ไม่ไม่คุณนะสาวคุณไปดู
คุณสาวคุณสาวอยู่นะ
คุณดูลายเต้นดิเมื่อกี้ซ้อมเต้นคุณยังไงคุณอะไรนะ พี่พีเป็นพยานได้ตอนเจอกันพี่โบนัสสาวสาวมาก
พีคไหน
เนี่ย พี่พีค
พีคไหน
พีคภัทรศยา
หน้าหน้าโรง
เขาอยู่เหรอ
พีคภัทรศยา
ไหน
คุยผ่านคุยผ่านไลน์ไปเลยเหรอ
อ๋อโบแบงค์พี่พีคยังบอกโบแบงค์เห็นปะนะ
โบแบงอะไรแบงโบไม่มีหรอก
ไม่เป็นไรเรื่องชุด
แบงเงียบจังอ่ะเขาถามเขาถามแบงกอไก่เงียบจัง
ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับทุกคนนะ
แบงแบงฉันจินคู่นี้ได้เลยครับคู่ไหนก็ได้ครับ
แล้วให้ผมพูดเสร็จแล้ว
Gen Y Season สอง
โบแบงไม่ได้ป่ะใช่มันไม่ได้ครับทุกคน่
เอ อ Gen Y Season
พี่โบนัสเขาพูด
two
พี่โบนัสเขาพูดไปเรื่อยครับ
on air
คุณพูดอะไรดิคุณพูดอะไรดิ
last
อะไรนะ
คุณพูดอะไรดิคุณไม่พูดอะไรดิ
พูดไปเรื่อย
last year วะใช่ไหม
ใช่ปะเวลาเข้ามาดูผมไลฟ์ผมมีแต่สาระนะ
ข้าวแก่น้อยแบงค์สวยนะ
คุณอ่ะพวกไร้สาระ
พี่โบนัสใส่เสื้อกลับด้านใช่ไหมไม่ใช่ครับอันนี้มันเป็น
อะไรคุณพูดอะไร
ไลฟ์คุณอ่ะมันไร้
ลาย
อะไรอ่ะ
สาระ
เป็นลายตอน
อ๋อ
คุณอ่ะพูดอะไรแบบไม่มีสาระเลย
วันนี้ วันนี้ วันนี้
อะไรนะครับ
เนี่ยวันเนี้
วันนี้
อ๋อ
ยคอนเทนต์
ก็
ขอบคุณ
ใช่
ดูผมดีกว่านะมีสาระ
ใช่ วันเนี้ยคอนเทนต์วันนี้ที่ผมไลฟ์เนี่ยจะมา
ขอบคุณแฟนดอม
เราจะมา
วันนี้คุณคำสมิดาหรือยัง
ใช่ไหม
วันเนี้ยวันเนี้ยผมจะมาขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ช่วยกันปั่นเทรนของพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
ใช่จนติดนะที่สามเหรอ
อี เอฟ เอ็ม อี เอฟ เอ็ม Fandom X Bank Bo นะครับผมติดอันดับสาม
ใช่ครับ ก็ อันดับสามเลยนะครับผมสวัสดีขอบคุณทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับที่เข้ามาดูอยู่นะครับผม
หนึ่งพันเลยเหรอ ว่าเวอร์วัง
หนึ่ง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 เลยเนี่ยเมื่อกี้
หนึ่งอะไรหนึ่งร้อยคนพูดไปหนึ่งพันเวอร์
อ๋อเหรอ แบงค์พลได้เปล่าเขาถามแบงค์พลได้เปล่า
ไหนขอเข้าไปดูสิ
แบงค์พลได้เปล่า
คนไหนคนไม่อยู่แล้วครับคุณ
เขาหมายถึงแบงค์ผมอ่ะก็ใช่ไง
บ้า
อ๋อไม่ได้พูดเล่น
บ้าอะไรอ่ะ <laughs> จริงๆคิดว่าผมพูดเล่นนะครับทุกคน
งั้นเดี๋ยวผม
เปลี่ยนมาไลฟ์ด้วยกันเขาก็ต้องมาไลฟ์เครื่องผมเนี่ยครับ
เอองั้นไลน์เครื่องน้องแบงก์ก็ได้นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไร
ไม่ใช่แบตจะหมดไง
อ๋อแบตจะหมดมาดิแบตผมเต็มเลยเนี่ย
โบแบงกี้
<laughs> ดีครับดี
ไม่รู้
อ๋อมันโบ
ผมว่าผมว่าเรือเรือนี้ก็ดี
ถามแม่ดิแม่คอปเตอร์ซื้อมาฝากแม่มีแต่คนชมว่าเสื้อสวย
อยู่กับใครบ้างตอนนี้อยู่กับแบงค์จีนะครับแล้วก็พี่โบนัสนะครับ
มีแต่คนชมว่าเสื้อสวย เคยโดนตบปะ
แบงค์โบ
งั้นเดี๋ยวไป ไลฟ์เครื่องน้องแบงค์ต่อนะครับทุกคน
you know แบงค์โบ no โบแบงค์
ปั่นแฮชแท็กโบแบงค์ด้วยนะครับ พูดภาษาสเปนเอ่อพูดไม่ได้
เออ
Spain Spanish
ครับ
Say something in English please. Yeah, I Hello everyone, I love you.
I love you.
โอเคป่ะ <laughs> ก็คุณพูดมาผมก็พูดตาม
เดี๋ยวเราไปเจอต่อไปเจอกันต่อใน ไอ จี น้องแบงค์นะ
มาเลยครับทุกคนมาเลยครับ
เจอกันใน อาร์ โอ วี ครับ
เออไปเล่น อาร์ วี ดีกว่า วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะเออเอาโอเคเราจะปิดไลฟ์กันไปแบบว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่อ่า
ไม่สามารถแยกสองแอปได้นี่ตอนนี้ เดี๋ยวพี่ปนัสจะเข้ามาแจมเลยนะครับ
มา ไลฟ์ไม่ใช่ ที่มาปั่นเทรนทวิต
ไลฟ์ด้วยกันหน่อยนี่ไงเขาจะมาไลฟ์
ช่วยกัน แล้วก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผม
กับผมแล้ว How are you today?
ก็ขอบคุณมากๆนะ ครับ
I'm good.
I'm fine, thank you, and you?
<laughs> I'm fine, thank you teacher. Okay.
โอ้ปวดหัวเลย
อูได้ของขวัญมาหมื่นกว่าเลยเหรอ
ทำบุญให้คนแก่คืออะไรอะทำบุญให้คนแก่ I love your hair, right? My hair. Thank you.
ไอ้ต่างสอง
แหม
ชัวร์ไปแล้ว
แหม
เคสโทรศัพท์พี่ก็สวยดีเหมือนกันนะ
อะไรนะทำไม
พี่โบเข้ากล้องหน่อย
เข้ายังไงอะไม่ไม่ถึง
เนี่ยเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เขาไอ้นี่นะครับเขาแบบเล่นตัวอีกแล้วครับ เขาเล่นตัวแล้วเขาก็มาคอมเมนต์ในรูปผมว่ารำคาญเนี่ยครับทุกคนช่วยไปถล่มเขาหน่อยได้ไหม
ก็เขาใส่กางเกงขาสั้นไข่ปิ้นขนาดนั้นนะครับ
ไม่ ไม่เกี่ยว
อุ๊ย
แล้วมีแล้วคุณมาซูมอะไรตรงกางเกงผมฮะ
แรงมาก
คุณจะมาซูมกางเกงผมทำไม
นึกว่าลิง
ถ้าพี่แบงค์อ่านเม้นจะเข้ามอรังสิตเข้ามาทำไมเอ่ย
อ่ะหมายถึงว่าเรียนไง
อ๋อจะเข้ามาเรียนที่มอรังสิตใช่ไหมยินดีต้อนรับครับผมน้องๆใช่ตอนแรกคุณดูพันพันหนึ่งแต่คุณเข้ามาเพิ่มมาสองร้อย
โอ้คนดูพันสามเลยเหรอ ทำไมเยอะจัง อ๋อเพราะผมปิดไลฟ์แล้วเหรอ
ใช่เอาพี่พี่เหยียบไปหน่อยเราจะนั่งเป็นไม่ไม่ไม่ได้ให้ออก
อ่ะ อ๋อให้ผมหนีไปเลยใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แบงค์
เย็บ อะไร
มันต้องสบายแค่ไหนอ่ะ
วันนี้ก็เป็นไลฟ์ของเรานะครับ
โอ
แบงค์แบ้งค์โบนะฮะ
ย โบ
ห่วงว่าสั้นห่วงก็ดิเขาบอกห่วงก็ดิห่วงก็บอกว่าห่วงไม่ต้องบอกว่ารำคาญเข้าใจปะ
ก็รำคาญจริง
มันเสียความรู้สึกเข้าใจปะ
ต้องขายของตลอดเลยแบบว่า
ผมจะซัดหน้าเขายังไงดีอะทุกคน เฮ้ยผมรู้สึกหน้าคุณไม่เท่ากันนะ
เข้าไปดูดิเหมือนเธอเลยอ่ะฝ้าย
ขอซัดสักทีได้ป่ะขอซัดให้เข้าที่ได้ป่ะ
<laughs>
มันจะบอกอะไรว่าคุณให้นะก็มีแต่แปรงสีฟันเท่านั้นแหละครับที่จะเอาเลือดปากผมออกได้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้พูดดีพูดดีพูดพูดดิ
เออไม่เอา
ทำไมคุณไม่กล้าพูดอ่ะ
ก็มีแต่ลิฟต์เท่านั้นแหละครับที่เอาผมลงได้
เอาดิพูดดิ พูดดิ
ก็มีแต่ลิปเท่านั้นแหละครับที่เอาผมลงได้
เอาไปสีฟันคุณอ่ะ
ก็มีแต่แปรงสีฟันเท่านั้นแหละครับที่จะเอาเลือดปากผมออกได้
สักหมัดจะบอ
หน้าคุณไม่เท่ากันอ่ะ ผมขอจัดให้มันเข้าที่
นะสื่อก็จะอ่านอะไรก็อยากดูทำไมพี่โบสวยจังนี่ไงเขาบอกแล้วเขาเป็นแบงค์โบไม่ใช่โบแบงค์
สวัสดีค่ะ
นี่นี่คือชุดวันที่สิบสี่นะ
ขอร้อง
พี่เอามาให้แฟนคลับดูดิ เออาร์จะให้ผมใส่ชุดนี้ครับทุกคน เออวันที่สิบสี่อย่าลืมไปเจอกันนะครับผมที่ เอ็ม บี เค Center นะครับ
ผมว่าคนมาเยอะแน่นอน
เออคุณอย่าเพิ่งไป spoil คุณต้องชวนทุกคนมาก่อน
ไม่ผมชวนมาสิบชาติแล้วผมชวนมาทุกครั้งเลย
นี่ไงผมชวนมาทุกครั้งที่ไลน์เหมือนกันแต่ให้คุณชวนบ้างไง
ก็ฝากด้วยนะครับผมวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับไม่ได้ไปนะครับวันนั้นวันที่สิบสี่ สิบสี่ เมษาก็ไม่ได้ไปเช่นกันนะครับ
เนี่ยเรียบร้อยแล้วคนไม่ไปดูก็โทษพี่ละ
สิบสี่มีนานี้นะครับผมมาเจอกันได้นะทำไมกล้องคุณมันซูมๆอ่ะ
ไม่ได้ซูม
แปลกๆว่ะ
คุณระวังไงไงคุณหันมาอย่างงี้ก็ไม่ซูม
สิบสี่มีนา สิบสี่มีนานี้นะครับทุกคนเนี่ยก็ไปเจอกันเยอะๆนะครับที่ เอ็ม บี เค นะฮะก็ เราจะมีเพลงไปร้องกันทุกคนนะครับผมแล้วก็เต้นด้วย นะครับ
เอาคุณไม่เข้ากล้องเหรอครับ คุณยื่นหน้าเข้ามาได้เลยนะ โอลา อยากไปอยากไปอยากไปมาเลย I'm sorry I'm พี่ช่วยภาษาอังกฤษหน่อยเร็ว คนนี้เลยครับผมจบจากเมืองนอกพูดภาษาอังกฤษเลยพี่
ถ่ายรูปไปสิเนี่ยอันเนี้ยเอาไปลงจริงได้
พูดไปเรื่อย
ชวนคนมาชวนคนมาดูหน่อย
จบมกรุงเทพ
ถ่ายให้เขาหน่อยเร็วบูม
ฮะ
จะไทยแลนด์
ฮะ
ยังไม่หมดครูถือไว้
อ่ะคุณพูดภาษาไทยเดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาอังกฤษให้
ชวนเขา ก็อยากให้ทุกคนมาวันที่สิบสี่นี้นะครับผม
อ่าอยากให้ทุกคนมาวันที่สามสิบนี้นะครับทุกคน
ผมว่าพวกเราไปเรียนเพิ่มเติมภาษาอังกฤษกันดีกว่า
Let to see you นะครับผม
แค่นี้ยังเหนื่อยไม่พอหรอก สำหรับ
Hope to see you นะ
สงสารแบงค์จีแบงค์จี ชวนคนมาวันที่สิบสี่หน่อยเร็วพี่
Hope to see you on
เอาหัวมุมกระจกเดี๋ยวนี้
<coughs> อะไรนะครับ ก็วันที่สิบสี่ก็มาเจอกับแบงค์โบแล้วก็จูกาดได้นะครับผม ก็มากันเยอะนะครับ
คุณไปไหมคุณไปไหมวันนั้น
คุณไปไหมคุณไปไหม
อะไรนะ ถ้าถ้าหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าคนถ้าอยากให้ผมไปกดหนึ่งครับ กดหนึ่งมาเดี๋ยวนี้
กดหนึ่งแล้ว enter ด้วยปะ
ใช่ enter ด้วยกดส่งมาด้วย ถ้าเกิดไม่อยากให้ผมไปก็กดสองนะครับ ถ้าเกิดอะไรเยอะกว่ากันก็ ก็อาจจะ อาจจะทำตามนั้นนะครับ
อืม
แบงค์โบ
โบแบง
ไม่มีนะครับใครโบแบงค์มามั่วนะครับ
อ่าไม่มีใครกดเลย
นี่ไงมาแล้วมันดีเลยคอมเมนต์มันเยอะ
นี่ไงกดหนึ่งเห็นไหม
คอมเมนต์เยอะเหรอ
ใช่
ก็อยากให้ผมไปผมไปทำอะไรผมไปนั่งดูเหรอ
นี่ไงหนึ่ง คุณก็มาให้กำลังใจนะ
อืม ไปนั่งตบมืออยู่ข้างหน้าเวที
ตอนนี้ตอนนี้ให้กำลังใจผมก่อนได้ปะ
นี่ไงหนึ่ง
ไลฟ์จบแล้วเหรอ
ตอนนี้
หนึ่งทางนั้นเลย
ตอนนี้ให้กำลังใจผมก่อน
ให้กำลังใจทำไม
ให้กำลังใจผม
ให้ผมทำอะไร
คุณจะให้ผมทำอะไรคุณแบงค์
เอาดิเอาดิ
อุ้ยคนดูพี่โบพันสี่เลยเหรอพี่โบ
ได้มาใส่เลยเนาะ
พี่ดังมากเลยอ่ะ
อืม
ขอลายเซ็นพี่ไว้ก่อนได้ปะ
ดังปะ ได้ตรงไหนดี
ฮะพี่เซ็นตรงนี้เลย ตรงก้นกบผม
เอ้ย ออกไลฟ์เฉย
ให้กำลังใจผมยัง
อันนี้อะไรอ่ะ
ใจผมไปอ่ะ
ทำไมแบงค์เจียมเจียมมากแบงค์จีใช่ไหมครับ
บ้า
ให้กำลังใจผมดี
ไม่ใช่ไม่เอาไม่
ให้กำลังใจผม
ไอ้ไหนขอขอขอ
เอา
ให้ผมให้กำลังใจคุณ
ไอ้ต่างต่างมานี่หน่อย
เอามาดิ
ขอขอจับ ขอจับเนื้อผ้า
ขอจับให้มือจับเฉยอ่ะ
หลังบัง
เฮ้ยเนื้อผ้าดี
โอ้ย ไปเดี๋ยวพาดี
เออเนื้อผ้าดีอยู่
ได้อยู่
อ่ะไหนๆเราก็มาขายของให้หน่อย
โอเค
อ่ะ
นี่นี่นี่
นั่งตักพี่เลย
อืม
เฟอร์กี้ลิเชียส
นี่ครับ
นี่นะครับเฟอร์กี้ริเชียสเนื้อผ้าแบบดีดีมากทุกคน
เออเนื้อผ้าดี
โคตรดี
เปิดมาจากกล่องคือมีกลิ่นน้ำหอม
ไอ้
ไม่ไม่ผมฉีดเองอันนี้ผมฉีดเอง
ไม่ใช่มาจากกล่องมีกลิ่นน้ำหอมจริง
แท็กพี่เฟอร์
อ๋อ
แท็กพี่เฟอร์กี้นะครับทุกคนแท็กพี่เฟอร์กี้นะครับ
ร้อนไหมร้อนไหม
ไม่ร้อนนะ นี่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 
จะร้อนได้ไงเปิดแอร์
ใช่แต่ว่าแต่ว่าจุดขายอ่ะผมว่าตัวเนี้ยด้านหลังเท่
อ๋อนี่ไงจุดขายนี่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 ตรง
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
กี้กาข้างหลังนี่
นี่เห็นปะ
นี่
โคตรเท่
ๆหนึ่งพันห้าร้อยคน
ฝากด้วยนะครับที่ร้านร้านพี่เฟอร์กี้นะครับผม
ใครสนใจสั่งซื้อเสื้อพี่เฟิร์ทักมาหาผมได้นะครับผม ทักมาที่ผมเลยนะฮะ
แล้วก็ แล้วก็โอนตรงโอนตรงมาได้เลย
แล้วก็โอนตรงมาให้ผมเลยนะฮะ
ใช่ครับ ได้ครับเนื้อผ้าดีมากเลยแม่
สรุปพี่จะเอากำลังใจอ่ะ
ให้กำลังใจ
สวย
ถ้าอยากให้ผมไป
หกร้อยเก้าสิบ
ขอกำลังใจหน่อย
หกร้อยป่ะไม่รู้จำไม่ได้
ผมต้องให้กำลังใจคุณ
พี่โบด้วย
แต่ผมชอบ packaging พี่เฟิร์สนะ
พี่โบด้วย
พี่แบงค์จีจะให้ผมหอมแก้มเขาอะครับ
มันดู มันดูใส่ใจมันดูแบบ
เป็น
ถ้าถ้าจะให้ผมหอมแก้มพี่แบงค์กดหนึ่ง
แม่
มันดูใส่ใจมากเลย
ให้พี่โบหอมแก้มพี่แบงค์กดสอง
เปิดมาปุ๊บ
นี่นี่นี่เอาเอาของมาเลยเอาของมาเลย ตังตังตังเอาของมาเลยเอาเข้าไปเลย
โอเคโอเค
เข้าไปเลย
แบงค์
ไม่เริ่มจากปิดกล่องมาก่อนให้ดูกล่องให้ดูกล่อง
he want
อ่ะทุกคนครับอันนี้เดี๋ยวเราจะให้
I
tie-in tie-in
ดู packaging นะนี่คือ packaging ที่ของพี่เฟอร์กี้นะครับ
นี่นะ
นี่อันนี้ของพี่บิ๊กอันอันนี้ฉีกทิ้งนะนี่ฉีกทิ้งไป
ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อแล้ว
เดี๋ยว
นี่ดูความใส่ใจของเขาดู packaging เขาดิสวยงามปะแล้วลองเปิดเข้ามา
packaging แล้ว เราเปิดข้างใน
อ่าห่อกระดาษ
นี่ครับ
มาเป็นไง
พร้อมโปสการ์ดนะแล้วก็มีเขียนข้อความจากพี่เฟอร์กี้
จริงๆจะมีกลิ่นแบบหอมๆด้วยนะตอนเปิดมาใหม่
ใช่ไม่รู้ว่า
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าข้างในได้กลิ่นหรือเปล่า
เฮ้ยหอมหอมหอมกลิ่นไอ้นี่ไงกลิ่น
แต่
แล้วแล้วแล้วผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือขอขออนุญาตนะฮะ
โจมาโลนโจมาโลน
นี่นี่นี่
จมา
เขาส ติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ทอง
Thank you for you
ทองแท้ป่ะ
จะมีน้ำพริกหมูกระจกแม่ลมโชย
โอ้ยกินกินแล้วถ่ายดีนะน้ำพริกเนี่ย กินแล้วถ่ายดี
ผม
สรุปสองใช่ไหมครับทุกคนจะเป็นสองนะ
สองคืออะไรอ่ะ
สองคือให้พี่โบหอมแก้มพี่แบงค์
ใช่เหรอพูดไป
ใช่ผมพูดจริงๆถามพี่แบงค์ดิ
หรือทุกคนสามารถเอออุดหนุนน้ำพริกกระจกแม่ลมโชยได้นะครับ
บอกว่าถ้าเกิดให้ ผมหอมแก้มพี่แบงค์ก็กดหนึ่งถ้าพี่หอม
แต่ตอนนี้เจ๊งไปแล้วมั้งพี่
แบงค์กดสองคนกดสองกันเนี่ย
เจ๊งไปอ่ะ
เนี่ยมีข้อสามไหมแบงค์หอมโบไม่มีครับไม่มี
แบงค์ไหนก่อนไม่ใช่แบงค์ผม
แบงค์พี่ผมบอกผมเป็นคนตั้งกฎอยู่
อาวีดีกว่า
ไม่ทำ
อ๋อทำไมเป็นหนึ่งแล้วอ่ะเขาไม่ยอมทำอ่ะทุกคนเขาไม่ทำตามกฎทั้งที่ทุกคนเลือกให้พี่โบนัสหอมแก้มพี่แบงค์แล้ว เดี๋ยว ไม่ถึงเมื่อกี้ไม่เห็นเลยคุณต้ายังไม่เห็นเลยคุณต้ายังไม่เห็นเลย
สองคนมาเลยดีกว่าสองคนมาเลยดีกว่า
สองคนเลยอ่ะ
สองคนเลยดีกว่า
คุณชอบเหรอคุณชอบแบบนี้อ่ะ
คุณอ่ะชงมาอย่างนี้คุณอยากทำใช่ไหมล่ะ
เนี่ยสองเห็นไหมทั้งหนึ่งทั้งสองไม่ได้คุณต้องเลือกคนเดียวสอง
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
เฮ้ยคุณพูดดิเขาไม่ได้ยินเร็ว
เขาได้ยินเขาได้ยิน
เขาไม่ได้ยินสามทอแล้วหอมแก้มเออทอแล้วหอมแก้มพี่โบถ้าเกิดคนดูถึงสองพันนะครับภายในสิบนาทีผมจะหอมแก้มพี่โบ
หอมแก้ม
เขาไปสมัคร account กันมาเต็มแล้วมั้ง มาดูเนี่ย
หอม หอมแก้มก้นนะครับ
เฮ้ยเกิน เอาดิถ้าเกิดพี่กล้าเปิดก้นเลยผมผมก็กล้าหอมเอาดิเอาดิ คืออะไรวะ
คือไม่ได้อ่านเม้นต์เลยเนาะ
สามเขาเอาสามเนี่ย
หอมแก้มก้นเหรอ
ไม่ต้องสองพันคนดูสองพัน
ต้องคนดูสองพันภายในสิบนาทีจับเวลานะครับตอนนี้สองทุ่มยี่สิบนะครับต้องสองทุ่มสามสิบ สองทุ่มครึ่งนะครับ
นี้ก็เกิน
ผมอยากไลฟ์มั่งอ่ะ
อย่านะ ชวนเพื่อนในกลุ่มมานะ
หน้าผมโคตรเหมือนพายุเลย
ฮะ
หน้าเหมือนพายุมากเลย
หน้าเหมือนใครนะ
พายุอ่ะ
พายุไหน
พายุอ่ะพายุอ่ะพายุสายฟ้า
ไม่รู้จักใคร
แล้วผมก็เป็นสาย
ไม่รู้จักได้ไงเขาดังมากเลยนะ น้องเขาดังมากเลยนะ
สวัสดีครับผมสายฟ้า
เนี่ยเหรอคนเนี้ยเหรอ
มึงรู้จักใครบ้างดีกว่า
คนเนี้ยเหรอฮะ
รู้จักใคร
รู้จักเนี่ยแบงค์แบงค์ธรณีแบงค์superboy อะไรอย่าง
ใครวะอะไร ใครวะรู้จักอยู่คนนี้รู้จักอยู่คนนี้คนนี้เก่งคนนี้เก่ง
แกจากไปนานแล้ว
โอ้โห
นี้เหลือแค่ชื่อ
ยังไม่ตายอยู่นี่
ไม่ได้บอกว่าตายบอกว่าแค่จากไปอาจจะ
จากไปไหน
ต่างจังหวัดนี้ไง นี่อันอันนี้พัดนี้มันเอาไว้พัดจริงๆ
เดี๋ยวไปชวนเพื่อนมาได้เลยครับได้เลยเอ้ยจะพันหกแล้วอ่ะ
จริงปะ
จริง
จริง
ไม่ขอสองพัน
แต่ผมขอสองพัน
แก้มก้นพี่โบ
จะหอมแก้มก้นพี่โบแต่พี่โบต้องเปิดตูดโชว์
ใช่
ไลฟ์
นะลูกเนาะเดี๋ยวโดนเขาแบบ
เขาเป็นคน request มาเอง
ไม่ได้ไม่ได้รอไปดูใน OnlyFans
ไม่น่าถึง ไม่น่าถึงสองพันหรอก
ไม่ได้ไม่ได้รอดู OnlyFans
เป็นไปไม่ได้หรอก
ถึงสองพันเร็วๆหน่อยเร็วๆเฮ้ยอันนี้เพิ่งผ่านมาสามสี่นาทีเองนะเนี่ย
คุณดูถูก คุณดูถูกคนดูว่าไม่ถึงสองพันหรอ
ก็เดี๋ยวครบชั่วโมงเขาก็หายหมดแล้ว
คนดูผมมาสามพันนะ
เออ
สองพันให้ถึงก่อน
ผมยอมผมยอมผมยอม
เขาไปดูที่ไหนวะปกติเห็นไม่ถึงนะ เขาไปดูตรงไหนวะ
ผมยอมแพ้พี่แบงค์เลยนะครับเขาเก่งมากเลยคนเนี้ย
เอ้ย
หอมแก้มแถมตดได้ไหม
แบงค์แบงค์ครับ แถมตดด้วยอ่ะ
ตดแถมได้นะไม่ไม่ติด แถมได้นะไม่ติด
เอออย่างน้อยได้เห็นตูดกลางไลฟ์นะเว้ย
ผมว่าผมปิด ผมว่าผมปิดไลฟ์ดีกว่า <laughs> ทุกคน
แล้วไอ้ไอ้เขาโดนแบนอะ
ไม่โดนแบนหรอก ไปตามเพื่อนก่อนได้เลยนะครับ
ไอ้เขาโดนแบนนี่กล้วยร้องไห้เลย เริ่มนับหนึ่งกันใหม่อะ
ใครอยากฟังใครอยากเห็น
หัวใจตรงกัน
ใครอยากฟังเสียงตดพี่แบงค์นะครับก็รีบตามเพื่อน
ยังไม่ทันฉลองแสนเลย
ใครยังไม่ทันฉลองแสนเลยโดนแบน นับหนึ่งกันไหม
Say something in English. Yeah, okay, okay.
นับ
He asked
กันไหม
อ่า
ตด
ตด พูดว่าอะไรวะ
He he said he want to uh fart fart แปลว่าตด fart fart ไม่ใช่ fast
ไม่ใช่ฟาสเร็ว
เป็น fart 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 คือตด
ฟาสต์ฟู้ด
F A R T
ฉันดูอะไรอยู่ เออดูตลกครับตอนนี้เราจะทำเป็น
อ๋ออยากเป็นตลกเหรอเฮ้ยผมไปละผมไม่อยากเป็นตลกเลย
การมาเร็ว
เฮ้ยช่วงนี้
เออผมไม่ค่อยเคย
คน
ผมเห็นบริษัทฮาวตามหาตลกหน้าใหม่อยู่ไปสมัครดิ
คนคน คนชงมุกอ่ะ
เขาหาตามหาตลกหน้าใหม่อยู่แล้วตอนเนี้ยตลก new gen อะ
ได้อยู่นะ
แบงค์โบออแบงค์แบงค์
แต่หลังๆหลังๆกูดูไอ้นี่แบบเยอะอยู่นะไอ้
ได้ทั้งคู่เลยครับ
หกฉากครับจานอ่ะ
ถ้าตลกเขาใจเออผมก็ชอบดู
เมื่อกี้ไม่หา
บริษัทฮาวเปลี่ยนคนอ่ะมันไม่ได้อะ feel ไม่เหมือนเดิม
ชอบทรงผมพี่ขอบคุณมากครับผม
เออเขาเปลี่ยนคนแล้วไง feel มันไม่เหมือนเดิม
แต่หกฉากครับจานคือแบบธรรมชาติมากเลย
อา
เออเออ่ธรรมชาติจริงแม่งคือ
พี่สูงร้อยเจ็ดสิบ
เจแปนกับนั่นอ่ะ
อ่าชื่ออะไรนะคนที่กล้วยชอบชื่ออะไรวะ
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
ผมยาวๆอ่ะ
ผมยาวชื่ออะไรนะเจแปนกับใครนะกล้วย
เติ้ลเติ้ลเติ้
อะไรนะ
เติ้ล
เติ้
ลเติ้
เติ้ลเติ้ลเออ
ลไอไอไอเติ้ลไอเติ้ลเติ้ล
ลเติ้ล เติ้ล เป็นเพื่อนคุณเหรอ
หน้าไอการเหมือนมากเลย
เป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อน
ตรงนั้น
ไม่
คุณเหรอ
คือแบบ
เออต้องเรียกพี่ดิเขาเป็นพี่ไม่ใช่เหรอ
หน้าหน้ากาดหน้ากาดเหมือน
ตรงนั้นคือฮาไปอ่ะฮา
เออ
มากเลยครับ
ฮาจริงออกมาโคตรฮาคน
เติ้ลใน
บุฟเฟ่
เนี้ย
เติ้ลในบุฟเฟ่อะครับ
เออ
แบบเหมือนไม่ต้องพยายามให้ก็ฮา
หน้าเหมือนหน้าเหมือนกาดมากเหมือนกาดไว้ผมไว้หนวดแบบเซอร์ๆหน่อยอะ
So sweet so taste ไม่ได้ฟังเหรอ
แล้วใครแล้วใครแล้วใครโอ้ย เรามีเติ้ลจากบุฟเฟ่ต์แล้วเราก็มีพี่บอลเชิญยิ้มด้วย
เออพี่บอลเชิญยิ้ม
มันก็มีตักบริบูรณ์ด้วยบริษัทเราอะ
ใครจากบริบูรณ์
เฟอร์กี้ไง
พี่เฟอร์กี้อ๋อตักบริบูรณ์ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ใช่
ยังค่ะอันนี้คือเซตแรกนะครับ ยังไม่หมดยังมีที่พี่มอส
นั่งข้างพี่ Bonus หน่อยไม่ได้เลยครับเพราะว่าพี่แบงค์เขาเขานั่งขั้นอยู่นะครับ
คนเราจะแอบรักใครสัก คน
ผมว่าทุกคนอดอดดมตดพี่
แต่
Bonus แล้วล่ะครับ
จี้แล้วใส่ชาร์จผมอยู่ใส
คนเราจะแอบ
หมดเวลาแล้วนะครับ
เอาออก
รักใครสักคนได้อีก
ไม่มีนะตรงเนี้ย
แล้วฉันต้องรักเธออย่างนี้ถึงเมื่อไร
ฮะ
พี่แบ๊อ่านคอมเมนต์หนูหน่อยอ่านแล้วนะครับ
ฮะ
ก็เป็นว่าวันนี้เรามาขอบคุณเนาะ
พี่พี่มอส
คนคนจะไลฟ์ตอนแรกมาเร็วมาขอบคุณเร็ว
จะขายเท่าไหร่
ขอบคุณแล้วคุณขอบคุณ
จะขายเท่าไหร่
มาขอบคุณใน
เลย
ก็หอมแก้มผมโชว์
นี้ดิมา
ผมขอบคุณทุกคนไปแล้ว
เป็นการขอบคุณแล้วกัน หอมแก้มผมโชว์เป็นการขอบคุณ
เดี๋ยวบอกเขาดิบอกเขาดิ
เนี่ยผมจะอยู่ตรงกลางให้
ไม่ก็เผื่อเผื่อเขาต่อราคา
อาจจะให้ทำอะไร
ผมจะเป็นแบบคนดูนะผมจะเป็น
อ่า
พี่คิดว่าเท่าไหร่
ตัวแทนของคนดู
แล้ว
มาดิ
แล้วยังไงต่อ
สองก็มาสิ
บูมบูม
แล้วให้ทำอะไรให้ทำอะไร
สองข้าง ก็สองข้างผมเลย
พี่เป็นตัวแทนแล้วให้ทำอะไร
ก็คนดูเขาอยากโดนคุณหอมแก้มผมรู้ ผมเป็นตัวแทนให้ทุกคนหนึ่งพันสี่ร้อยกว่าคนนี้
คือผมต้องหอมแก้มคุณ
เฮ้ย ถามเขาหน่อยดิว่าหนึ่งพันสี่ร้อยคนเนี้ยเขาได้ดู Bad Roommate หรือยัง
อ่าจะให้ทำอะไรนะครับ
Bad Roommate ใน TikTok อะฮะ
หอมแก้มครับ
อ๋อ
มาผมจอยไลฟ์จะได้ถึงพันหกแล้วก็จะได้หอมแก้ม
หอมแก้ม
เกินไปไหมอะ
ถึงสองพันเหรอ
อยู่กันแค่นี้ก็ต้องจอยไลฟ์เลย
จอยดิคุณรับเขาสิเขาเขาจอยอ่ะ
ไหนอ่ะ
มันจะได้เยอะใช่ไหม
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขายังไม่กดเลยคุณแบงค์เนี่ย
คุณมา นั่นไง
มันไม่ใช่นี่มันเป็นคำถามคุณแบงค์
อ้าว
นี่ไงโมกดนี่เลย
นายธนเดช นี่ไงบริษัทส่งคำเชิญธนเดชบริษัทธนเดช
มันจะวีนะมันจะวีนะ
ร้อนงั้นต้องปิดเสียง
ไม่มีเสียงมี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 นะเห็นปะ เนี่ยไม่มี
ปิดเสียงของตัวเอง
มันสะท้อน
มันสะท้อน
ก็ปิดแล้วดิ
ปิดแล้วไม่มีแล้ว
ดูดิคนดูจะเพิ่มมาหา
โอ้ยกล้อง
ไอ้ถ้าพี่ใส่ฟิลเตอร์
กล้องอย่าง
แล้วใจ
อย่าอย่าใส่ฟิลเตอร์พี่มันใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้
ไม่นี่ไงนี่แล้ว
พันหกแล้ว
แสงมันจะซูมไม่เหรอ
พันเจ็ดแล้วนี่ไง
ไม่ไม่สูงหรอกนะ
คุณก็สติสองคนไปผมก็สองคน
ฝากซีรีส์ TikTok ผมด้วยนะครับทุกคน
พันแปดแล้ว
Bad Roommate นะฮะทาง TikTok Star Hunter Entertainment นะครับผม
ฝากเดโมเมนต์ด้วยนะ
ทุกวันนะหนึ่งทุ่มทุกวันหนึ่งทุ่มนะครับ เสียงกระท้อนเหรอ พูดแล้วหิวเลยกระท้อน
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วยกันปั่นเทรนขึ้น
ใช่ครับ
อุ้ยสองพันจริงพี่โบเปิด
ไป
สองพันแล้วอ่ะ
เลย
พี่โบสองพันแล้ว
ไม่ผมผมจอยไง
อ๋อ
เพราะคนดูพี่โบอะมหาศาลเนี่ย
ใช่
คนดูพี่โบ
นี่ไงแล้วมันมันจอยหลายคนได้ไม่ใช่
พี่โบไปตามเท่าไหร่แสน แสนยัง
แต่อะไร
ไปตามพี่อ่ะ
แสนกว่าแล้ว
คุณก็ได้คุณมาดิ
เฮ้ยจอยจอยต่อจอยต่อ
อะไรแสนสี่ไง
คุณดิคุณดิ
จอยเครื่องนึงเป็นสองห้าป่ะ
ก็น่าจะถึงนะ
ผมจะอ่านคอมเมนต์สองพันแล้วแต่ว่ามันมาจากจอยนะครับพี่โบนัสต้องปิดเสียงแล้ว
นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหอมแก้มน้องน้องแบงค์จีนะครับแล้วก็ปิดจอยกัน
ตัวจอยหน่อย
อะไรจอยใคร
จอยผม
เอาเอาสามเลยเหรอ อุ้ยแบงค์
เฮ้ย real time อยู่นะดูดิ
สอง สาม
real time อยู่นะ
สองสาม
เออมันเลียวทางอยู่เนี่ย
สองสาม สองสามดิ
ตอนสามแล้ว
สองสามไม่รู้
คุณมาดิคุณก็มาดิ
คุณมาดิ
เนี่ยกดเชิญไปแล้วกดบอก
กดบวกกดบวกกดบวก
สองสาม
มันหอนถ้าไม่ยอมปิด
พี่พี่พนัทไม่ยอมปิดอ่ะ
ลำโพงอ่ะ
ปิดแล้ว
ไม่ปิดได้ยิน
มันได้กี่คนอ่ะมันได้กี่คนอ่ะ
เนี่ยปิดสุดแล้วเนี่ย
มันได้สองสามสี่สอง
งั้นก็ขอไอ้กาด
ลองกดดูดิ กูปิดแล้ว
ฮัลโหล เนี่ยผมได้ยินเสียงจากฝั่งเลย
ไม่เป็นไรกูจะอะไร
มันปิดได้ไม่สุดมันปิดได้แค่นี้
นี่ไงได้สามจอย
โอ้หอนหอนยับ หอนยับหอนยับ
ตั้งไว้กัน
ไม่มีฟิลเตอร์เป็นไง ฝั่งซ้ายมีฟิลเตอร์ฝั่งขวามีฟิลเตอร์
กล้องสดมากเลยเอา
ไม่มีไม่มีฟิลเตอร์ผมไม่มีฟิลเตอร์
ไง
ดึงแก้ว
เทเลทอบี
เอ้ยน่ารัก
เทเลทอบี
เฮ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์เราสับเข้ามาอีกคนเร็วจะสองพันห้าแล้ว
มันได้สาม
ทุกคนครับตอนนี้พี่ๆผมสนุกแล้วครับ
ได้สาม
สองนาทีแล้ว
ก่อนเนาะรับอะไรกัน
อันไหน
เหมือนไม่ได้เจอคนมานานนะครับ
นี่กล้องนี้นะครับผมนี่กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
เป็นอะไร
มันหอน
หอนจะเครื่องใครหอนจะเครื่องพี่
คุณต้องปิดอันเนี้ยสะกิดอ่ะ
สีนะ
ปิดแล้ว มันลดสุดได้แค่นี้
เอ้า ของผมก็ปิดแล้วนะมัน
โอ้
เนี่ย
ลด
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันสุดได้แค่นี้ ไปแล้วดีกว่า
พอไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คุณออกเถอะครับมันหอน
มาดิ
นี่ไงเพิ่มยอด
พร้อมยัง
โอเค
ให้แล้ว
พร้อมแล้วนะ
สองพันสี่คนละ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมอะไรอ่ะ
นี่ไงเพิ่มยอดแล้วออกไม่ลดด้วยกดไม่ลดด้วย
เออเพิ่มยอดแล้ว
ลดลดเดี๋ยวมันลดลงเรื่อย
โดนแล้วทุกคนออกไปตาม ตามกาลเวลานะครับ
มาดิครับรออะไร
ทุกคนที่ออกไปก็จะไม่ได้ดูพี่โบนัสหอมแก้มพี่แบงค์
เดี๋ยวคุณจะจบไลฟ์กันแล้วไม่ใช่เหรอ
ๆเออจบแล้วมาดิ
มาดิคุณยืนหน้าเข้ามา
ไปที่
เดี๋ยวโอ้เล่นเอาจริงเห
การ
โอเค
รอ
เลียหูน้องแบงค์นะครับผม
คุณเอาจริงเหรอ
วันนี้จะต้องเอาดินเข้าไปในหูพี่แบงค์นะครับ
ใช่ฮะแล้วก็เลียเข้าไป
เกินเกินเกินเนาะผมก็ปั่นหูอยู่ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้น
เอาดิเอาเลยนี่มี background ด้วย
อ๋อสามสองหนึ่ง
เอา
เอาเอาดิเอาดิเร็ว
เอาพี่หอมไงพี่หอมพี่
คุณจะ
เอาคุณ
แบงค์ไง
คุณกล้าทำจริงๆเหรอ
ก็หอมไงคุณก็หอมแบงค์ไง
คุณกล้าทำจริงๆเหรอผมพูดเล่นนะ
ไม่ก็พี่โบนัสเข้ามาจอยมันถึงถึงสองพัน
เออเอาดิ
อามาเร็วหนึ่งสอง
ตายตาย
สาม
ไอ้คุณทำไมคุณแอคทำไมอ่ะ
เอา
คุณแบงค์คุณก็ต้องทำด้วยคุณก็ต้องทำด้วยคุณอย่าแอคดิ
ผมจะดูไงผมจะดูไง ผมจะดูไง
โอ้คุณขยับออกไปอีกมันไม่เห็นหน้าพี่โบ
เมื่อไหร่ผมจะได้เห็น
เขาไม่เห็นหน้าพี่โบกัน
เห็นยัง
แล้วคุณทำไมต้องมีมงมีอะไรเนี่ยฮะ
เนี่ยพี่โบขยับเข้ามา
เป็น background ข้างหลัง
ผมอยู่เฉยๆนะทุกคน
โอเค ไปวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาช่วยกันปั่นเทรน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
twitter นะครับด้วยกันอันดับสาม
ใช่ครับผม
อ่าแบงค์โบอ่าไม่ใช่แฟน อี เอฟเอ็ม
อี เอฟเอ็ม
อี เอฟ เอ็ ม
Fandom X แบงค์โบนะครับผม
ครับผม
ก็ไว้เจอกันวันที่สิบสี่นะครับผมวันที่สิบสี่เรามาช่วยกันอีกทีนะครับ
พี่แบงค์จะเสียอาการดิพี่
เสียการเลยครับอืมเหรอ
เราก็จะปิดไลฟ์นี้กันไปด้วยการหอมแก้มน้องแบงค์นะครับ
เดี๋ยวลืม
กาดด้วยต้องกาดต้องหอมแก้มพี่แบงค์ด้วย
เอาเลย หอมหัวแล้วกันเนี่ยอยู่ตรง
มาดิ
เออหอมหัว
นี้พอดีหอมหัวไป
โอเคหนึ่งสองสาม
เริ่มจากพี่ก่อนเลยเริ่มจากพี่ก่อนเลย
โอ้ทีละคนเดี๋ยวเฮ้ยสามสามคนพร้อมกันเลยปะ
เออ เอามาดิ
อ่ะ
มาดิ
มาสามคนพร้อมกันเนี่ย
เออหอมกันเลย
เฮ้ยแต่กูนอนกับพี่แบงค์เนี่ยมาทำอย่างนี้มัน
ได้ไม่เป็นไร
มันก็ดูแบบเออ
ไม่เป็นไรแบงค์รูปเมทก็เล่นไปแล้วอย่าไปซีเรียสดิ
ครั้งก่อนเนี่ยเขาทาครีมหลังให้อยู่เลย
อย่าไปซีเรียสดิ
โคตรสยิวเลยนะ สยิวมากนะ
พี่แบงค์พี่จะคิดอะไรปะเนี่ย
หอมหัว
อะไรโอ้
ลองคิดภาพเลย
คุณอะคิดอะไรหรือเปล่าคุณคิดอะไรหรือเปล่า
เออ
เออคิดอะไรหรือเปล่า
เออคุณคิดอะไรหรือเปล่า
เออ ไม่คิดอะไรมันก็ทำได้ไม่มีอะไร
ไม่ใช่เราไม่คิดอะไรแต่ว่าอยู่ดีเขาก็แบบว่าหอมผมดีหอมผมดีอย่างเงี้ย
เออว่ะ
ก็ผมบอกว่าผมพูดเล่นหรือคุณจะทำจริง
แล้วแล้วคุณนอนอากาศตลอดแล้วคุณใช้
ไม่แล้วเขาแล้วเขาทาอะโลเวล่าให้หลังผมด้วยนะรู้ปะ
เฮ้ย
แล้วคือแบบภาพที่ออกมาคือแย่มาก ภาพแย่มาก
เอ้ยเอาเหรอครับทุกคนก็ก็คุณผิดคำพูดอ่ะก็แล้วแต่
พี่แบงค์ เฮ้ย คุณคุณอยากโดนหอมแก้มขนาดนั้นเลยเหรอ่ะ
ไม่ ไม่
เขาอยากดูเขาอยากดูปากแข็ง
เออ คุณปากแข็งอ่ะ คุณฟังเพลงพี่คิมเยอะอะ
เออ ใช่ ตีปากตัวเองไหม
ปากแข็งไง
ทำไมอ่ะ
เอาเอาเอาเลยดีกว่าผมว่าเอาดีกว่า
เอาเลยดีกว่าเอากาดเอาเลย
เออยื้อมานานแล้วอ่ะ
เฮ้ยมาพร้อมกัน
อันหนึ่ง
ไม่
หนึ่ง
เอาจริงเหรอเนี่ย
สองสาม
บ๊ายบายครับทุก
บ๊าย
บ๊ายบายครับบ๊าย
คน
บาย
บายครับ
โอ้